ทุกคนรู้ยังตี๋น้อยเขามีแบบ Gold ด้วยนะ วันนี้ฟ้าจะมาลองชิมว่าจะต่างกับตี๋น้อยธรรมดายังไง ตามฟ้าฟรีมาดูกันเลยร้านอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน
ร้าน
ชั้น 2 โซนอเวนิว ถ่ายเมนูมาให้ดูกันคร่าวๆค่ะ
อือ
เนื้อดูพรีเมียมมาก มีเมนูติ่มซำให้เลือกเยอะเลย ทั้งแบบทอดแล้วก็แบบนึ่งเลยค่ะ มีของหวานแล้วก็ซีฟู้ดด้วย อ่ะ มาดูกันค่ะว่าตรงปกไหมโอ้โห
โอ้โฮ
กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่มาก เนื้อก็เสิร์ฟมาแบบลายสวยเลย เฮ้ย ส่วนตัวฟ้าว่ามาดูพรีเมียมจริง อ่ะ ให้ดูลายเนื้อใกล้ๆ คือแบบลายสวยมาก อันนี้จะเป็นเนื้อหมู เออทุกคนมันพรีเมียมจริงอะกุ้งตัวจริงนี่ใหญ่อยู่นะ มีหอยแมลงภู่ มีปลากระพงด้วยค่ะ น้ำซุปจะเลือกได้ 2 ช่อง ซุปที่ฟ้าเลือกมาวันนี้ ก็จะมีซุปกระดูกหมูคอลลาเจน แล้วก็ซุปไก่เห็ดหอมค่ะ จริงๆเขามีหม่าล่าแล้วก็น้ำดำด้วย ใครชอบแบบไหนก็จัดเลย นอกจากนี้ในร้านเขาก็ยังมีของทานเล่นด้วยนะ ข้าวผัดหมูสับหนำเลียบ ไก่จ้อ ข้าวเกรียบเห็ดหอม แล้วอันนี้คือเด็ดมาก หมูแดงฮ่องกงค่ะ คือแบบหน้าตาพรีเมียมมาก ที่ประทับใจอีกอย่างก็คือน้ำจิ้ม ที่นี่เขามีน้ำจิ้มงาด้วย มี 2 สูตรนะคะ น้ำจิ้มงาธรรมดา กับน้ำจิ้มงาหม่าล่า ส่วนตัวก็ถูกปากใช้ได้เลยค่ะ แล้วซีฟู้ดคือเลิศเวอร์ ทานกับกุ้งฉ่ำๆพวกเมนูติ่มซำก็สั่งกับพนักงานได้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วถ้าใครมากินตี๋น้อยโกแนะนำให้ลองอันนี้เลยค่ะ
แนะ
สลัดชี่ชาไทยมะพร้าวน้ำหอม เขาเป็นของแบรนด์ซินยอริต้า คือแบบมันหอมมะพร้าวแบบถูกต้อง หวานกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ทานเข้าไปแล้วคือแบบสดชื่น ต้องลองเลยอันเนี้ย
เพิ่มแค่ 49 บาท ก็ได้ feel คาเฟ่แล้วคุ้มสุดๆ
ก็จะเป็นตัวมัทฉะค่ะ เป็นของแบรนด์ซินยอริต้าเหมือนกัน หอมอร่อยกลมกล่อมนี่เขามีไอติมด้วยนะ มาลองกันได้ที่ตี๋น้อยโกเลย